สวัสดีจ้า พี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบอมลี่ลูกอีสาน Channel จ้า มื้อนี้สิพามาตำแจ่วแมงดาใส่แมงจิเต่า ก่อนสิไปรับชมคลิปขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้นำแหน่เด้อจ้าเด้อ ขั้นตอนแรกเฮากะเอาแมงกี่เต่าเนี่ยไปคั่วก่อน จากนั้นก็มาทำการเด็ดปีก เด็ดขาให้เรียบร้อย พร้อมที่จะตำแล้วจ้าพี่น้อง ก็สิได้ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ จากนั้นเราก็มาตำแมงดาถ่าเลยพี่น้อง ตำแมงดาให้ละเอียด เพื่อเพิ่มความหอมของแจ่วของเราพี่น้อง จากนั้นเราก็ตามด้วยแมงกี่เต่า แล้วก็ตำให้แหลกเลยพี่น้อง ตำให้ละเอียด ตำให้แหลกไปเลย เอาตามความต้องการที่เราต้องการ อันนี้เป็นอาหารอีสานพี่น้อง เป็นอาหารที่แบบเลอค่า เลอค่ามากๆ เป็นอาหารที่เลิศ อันนี้เราก็ปรุงรสชาติตามที่เราต้องการได้เลย อันนี้ก็สิใส่ผงชูรสหลายนิดนึงพี่น้องบ่ต้องตกใจเด้อ
เฮาปรุงรสจากอันนั้นแล้ว ก็เฮาเก่าแล้ว
จากนั้นเราก็เอาน้ำต้มปลาร้าที่ว่าเราเตรียมไว้ เอามาปรุงให้เรียบร้อย เพื่อเพิ่มรสชาติความเค็มความนัวของแจ่วจ้าพี่น้อง หลังจากที่ว่าเราปรุงเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการชิมให้เรียบร้อยว่ารสชาติโอเคบ่ เลิศบ่ จากนั้นเราก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะจ้าพี่น้อง ก่อนจะจบคลิปก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้นำด้วยจ้าเด้อ